สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์สมเกียรติช่อเหมือน จะมาบรรยายในรายวิชาการออกแบบและเขียนโปรแกรมเว็บเพจ หัวข้อในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเว็บเพจและเทคโนโลยีเว็บนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ในหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือเรื่องของความสำคัญของเว็บเพจนะครับ ว่ามีความสำคัญอย่างไร วิวัฒนาการของเทคโนโลยีเว็บ และประเภทรูปแบบของเว็บไซต์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ หัวข้อเรื่องของความหมายนะครับของเว็บเพจนะครับ ซึ่งเราจะมีสองคำที่เราส่วนใหญ่จะได้รู้จักกันก็คือในเรื่องของเว็บเพจกับเว็บไซต์นะครับ โดยเว็บเพจนะครับจะหมายถึงเอกสารหรือข้อมูลที่แสดงผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ โดยส่วนใหญ่จะถูกเขียนด้วยภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ หรือ Hypertext Markup Language นะครับ หรือถูกแปลงให้อยู่ในรูปแบบของภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ สามารถเข้าถึงได้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยการระบุ ยู อาร์ แอล นะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงทรัพยากรต่างๆ ประกอบไปด้วยข้อความรูปภาพวิดีโอเสียงนะครับ และองค์ประกอบอื่นๆที่สามารถโต้ตอบได้นะครับ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของสื่อมัลติมีเดียนะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งก็คือเรื่องของเว็บไซต์นะครับ โดยเว็บไซต์เนี่ยเรามักจะถือมักเรามักจะพูดถึงในเรื่องของที่อยู่หรือการจัดเก็บนะครับของเว็บไซต์ที่มีการเชื่อมโยงกันนะครับ อยู่ภายใต้โดเมนเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ ก็จะใช้เป็น เอ็น พี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หัวข้อถัดมานะครับ เรามาดูเรื่องของความเป็นมาของเว็บนะครับ ก่อนที่เราจะเขียนเว็บได้เราก็ต้องดูว่าใครเป็นผู้เริ่มต้นนะครับ โดยผู้ประดิษฐ์นะครับเป็นเซอร์ทิมเบอร์เนอร์ลีนะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะครับ ที่ทำงานอยู่ที่เซอร์สวิตเซอร์แลนด์นะครับ วัตถุประสงค์ที่มีการประดิษฐ์นะครับขึ้นมานะครับเป็นเว็บนะครับ ก็คือเพื่อแก้ปัญหาการแบ่งปันข้อมูลระหว่างนักวิจัยทั่วโลกนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ การแนวคิดนี้นะครับ เราจะพูดถึงก็คือในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ หมายถึง World Wide Web นะครับ หรือเครือข่ายใยแมงมุมนะครับ ที่เรารู้จักกัน ในปัจจุบันนะครับ ตัวมาตรฐานหรือองค์กรนะครับ จะถูกกำหนดโดย ดับเบิลยู สาม ซี นะครับ มาดูเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในส่วนของวิวัฒนาการเกี่ยวกับเว็บนะครับ ในปีหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ เซอร์ทิมเบอร์ลีนะครับนำเสนอหลักการในเรื่องของ World Wide Web นะครับหรืออินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะให้สามารถใช้งานเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับ ในปีถัดมานะครับมีการพัฒนาในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์และเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวแรกขึ้นนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอหรือว่าดำเนินการให้เว็บสามารถใช้งานได้จริงนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ มีการเปิดตัวเว็บไซต์แรกของโลกนะครับ ก็คือ อินโฟ ดอท เซอร์ ดอท ซี เอช นะครับ และในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ มีการเปิดตัว Mosaic นะครับ เป็นตัวเว็บเบราว์เซอร์ที่มีอินเทอร์เฟซแบบกราฟิกนะครับ ต่อมานะครับในปีถัดไปนะครับ ก็เป็นลักษณะของการก่อตั้งนะครับ องค์กรที่ชื่อว่า ดับเบิลยู สาม ซี นะครับ เพื่อกำหนดมาตรฐานในการรับส่งข้อมูลนะครับ ในรูปแบบของเว็บต่างๆนะครับ และถัดมานะครับเป็นปี หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ เป็นมีการเปิดตัวนะครับ ภาษา สอง ภาษาที่ใช้จนถึงปัจจุบันนะก็คือภาษา JavaScript แล้วก็ภาษา พี เอช พี นะครับ เป็นการเขียนในฝั่งของ Client แล้วก็ในฝั่งของ Server นะครับ ในปี สองพันสี่ นะครับ เริ่มยุคในส่วนของเว็บ สองจุดศูนย์ ก็คือเป็นลักษณะของการเชื่อมต่อของโซเชียลมีเดียนะครับ หรือมีการลักษณะของการสังคมออนไลน์เกิดขึ้นนะครับ ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ มีการเปิดตัวมาตรฐานนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า เอช ที เอ็ม แอล ไฟว์ นะครับ หรือมาตรฐานที่ช่วยในให้เราสามารถที่จะเขียนและตีความนะครับ เกี่ยวกับเนื้อหาต่างๆนะครับ ของหน้าเว็บได้นะครับ อย่างเป็นมาตรฐาน ในปี สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็พัฒนาสู่เว็บ สามจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ นะครับ ขึ้นอยู่กับแนวคิดหรือการ การนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของความสำคัญของเว็บเพจนะครับ ในส่วนของความสำคัญนะครับ เราจะแบ่งเป็นเรื่องแรกนะครับ ก็คือในเรื่องของการสื่อสารและการแบ่งปันข้อมูลนะครับ ตัวเว็บนะครับจะถูกใช้เป็นแหล่งข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมโยงและเข้าหาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตหรือเว็บนะครับ การเข้าถึงความรู้นะครับ สามารถทำได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวางมากขึ้นนะครับ มีการลดช่องว่างทางด้านดิจิทัลนะครับ ก็คือสามารถทุกทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ ความสำคัญในเรื่องของการทำธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์หรือพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรืออีคอมเมิร์ซนะครับก็มีการทำธุรกรรมมูลค่าเป็นล้านล้านบาทนะครับต่อปีนะครับมีการลดต้นทุนในการดำเนินธุรกิจนะครับ มีการสร้างโอกาสทางธุรกิจให้ผู้ประกอบการ และ ผู้ประกอบการขนาดเล็กนะครับสามารถที่จะมีช่องทางในการสื่อสารกับผู้บริโภคโดยตรงนะครับ ในด้านการศึกษาและการเรียนรู้นะครับ เราก็จะมีในส่วนของระบบ e-learning มี มูค นะครับหรือเครือข่ายที่รองรับการเรียนรู้นะครับขนาดใหญ่นะครับที่รองรับผู้ใช้ขนาดจำนวนมากนะครับสามารถเข้าถึงทรัพยากรการเรียนรู้ได้อย่างไม่จำกัดนะครับในภาครัฐนะครับหรือการบริการภาครัฐหรือการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ e-government Digital Democracy นะครับก็จะช่วยให้มีความโปร่งใสและการสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างในปัจจุบันก็จะเป็นในเรื่องของ การใช้ แอปนะครับเป๋าตังนะครับหรือแอปต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับเมื่อเรา ในช่วงของโควิดที่ผ่านมา การสื่อสาร ในส่วนของสังคมออนไลน์และการสร้างชุมชนนะครับในปัจจุบัน เราจะเห็นว่ามีการใช้โซเชียลมีเดียนะครับในการเป็นแหล่งข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นแหล่งในการเผยแพร่ หรือเชื่อมโยงผู้คนต่างๆนะครับที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันเข้าไว้ด้วยกันนะครับในรูปแบบของแฟนเพจหรือว่ารูปแบบของกลุ่มนะครับ มีการสร้างเครือข่ายทางด้านสังคมและอาชีพมากขึ้นนะครับ มาดู สถิตินะครับของการใช้งานอินเทอร์เน็ตและเว็บนะครับ โดยอันแรกเลยนะครับในเรื่องของผู้ใช้ทั่วโลกนะครับ มีจำนวนผู้ใช้ประมาณ ห้าพัน ล้านคนนะครับหรือคิดเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของทั้งโลกนะครับ จำนวนเว็บไซต์นะครับมีมากกว่า หนึ่งพัน ล้านเว็บไซต์ที่ยังคงใช้งานอยู่นะครับ มีการเข้าถึงผ่านอุปกรณ์มือถือนะครับ มากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปนะครับคือประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ สิ่งที่เราควรพิจารณามากที่สุดก็คือในเรื่องของเวลานะครับที่เราใช้ในแต่ละวันนะครับก็ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงหรือ หก ชั่วโมง ห้าสิบแปด นาทีนะครับ จากสถิติต่างๆเหล่านี้นะครับจะก็จะเห็นว่าความสำคัญของเว็บและอินเทอร์เน็ตนะครับก็มีความสำคัญในชีวิตประจำวันเรามากยิ่งขึ้น หัวข้อถัดมานะครับเป็นเรื่องของวิวัฒนาการนะครับ ของเว็บนะครับ โดยเราอาจจะแบ่งวิทยาวิวัฒนาการนะครับเป็นเป็นในแต่ละ เลเวลนะครับเริ่มแรกนะครับเป็น เว็บ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับโดยมองว่าเป็นลักษณะของการ เป็นเว็บ ที่มีลักษณะของการอ่านได้อย่างเดียวนะครับ ส่วนที่สอง ในส่วนของความสำคัญนะครับ โดยรูปแบบของการอ่านได้อย่างเดียวเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วในสำหรับผู้ที่พัฒนาเว็บนะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของ static web นะครับ หรือเป็นเว็บแบบคงที่นะครับ เน้นเนื้อหาที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้พัฒนาเว็บไซต์เองนะครับ ผู้ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้รับสารนะครับ หรือเข้ามาดูนะครับ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ โครงสร้างพื้นฐานของหน้าเว็บนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วย เอช ที เอ็ม แอล และ ซี เอส เอส พื้นฐานนะครับ เพื่อให้มีความชัดเจนในเรื่องของการแสดงผลนะครับ เป็นในส่วนของคอนเทนต์เป็นหลักนะครับ ตัวอย่างของเว็บไซต์นะครับ ก็จะเป็นมีรูปแบบคล้ายๆกับโบรชัวร์นะครับ อาจจะมีการเคลื่อนไหวได้บ้างเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของตัวเว็บเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ตัว Directory ออนไลน์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Yahoo Directory นะครับ ในอดีตนะครับ ก็จะมีการใช้เป็นลักษณะของการเข้าถึงนะครับ เป็นลักษณะของโฟลเดอร์ย่อย แล้วก็ Sub Directory ต่างๆ เพื่อที่จะเข้าถึงในแต่ละหมวดหมู่ ไม่มีการค้นหาข้อมูลนะครับ หรือไม่มีเครื่องมือนะครับ ที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับ อย่างในปัจจุบัน ตัวเว็บไซต์ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นลักษณะของการเขียนข่าวหรือประชาสัมพันธ์แบบง่ายๆนะครับ มาดูเว็บ สองจุดศูนย์ กันบ้าง เป็นลักษณะของการทำแบบ read write นะครับ หมายความว่าได้ทั้งอ่านและเขียนนะครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับ จนถึง สองพันสิบสี่ นะครับ ลักษณะที่สำคัญนะครับ ก็จะเน้นการมีส่วนร่วมของผู้ใช้นะครับ โดยผู้ใช้สามารถที่จะ create หรือสร้างสรรค์คอนเทนต์ต่างๆ ร่วมกับเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับ มีการพัฒนานะครับในรูปแบบของ Interactive นะครับ ก็คือมีการโต้ตอบกันมากยิ่งขึ้น เกิดเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สื่อสังคมออนไลน์นะครับ ที่เป็น Facebook นะครับ ไฮไฟ ในในอดีตนะครับ เทคโนโลยีที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการนำเทคโนโลยี Asynchronous JavaScript and เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ หรือ JSON นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ ตัว REST เอ พี ไอ นะครับ และ Cloud Computing นะครับ เป็นลักษณะของการจัดเก็บและการเปิดช่องทางในการสื่อสารนะครับ ระหว่างเว็บเซิร์ฟเวอร์กับ Client นะครับ ตัวอย่างนะครับก็เป็นที่ยกมาก็คือเป็นในส่วนของสังคมออนไลน์นะครับ หรือในเรื่องของ YouTube นะครับ Wikipedia นะครับ Instagram Facebook Twitter นะครับ มาดูหัวข้อในส่วนของเว็บ สามจุดศูนย์ กันบ้าง Semantic and Decentralized นะครับ เป็นลักษณะของการกระจาย อำนาจนะครับ โดยเว็บที่เรียกว่า Semantic Web นะครับ ก็คือเนื้อหาหรือการเผยแพร่เว็บนะครับ ก็จะมีความหมายอยู่ในตัวเองนะครับ สามารถที่จะให้แอปพลิเคชัน หรือว่าแอปพลิเคชันสามารถพูดคุยกันได้เองนะครับ มีการกระจายอำนาจก็คือทุกอย่างที่ถูกสร้างขึ้นก็จะเป็นของผู้สร้างนะครับ ปัญญาประดิษฐ์นะครับ Machine Learning นะครับ มีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วย แล้วก็มีการใช้ Machine Learning ในการเรียนรู้นะครับ เทคโนโลยี Blockchain นะครับ ไอ โอ ที นะครับ มีการรองรับการใช้งานจากทุกที่ทุกเวลานะครับ มีการทำ Smart Contract หรือการทำสัญญาที่มีการเข้ารหัสอย่างชัดเจนนะครับ เทคโนโลยีหลักนะครับที่พูดถึงในส่วนของเว็บ สามจุดศูนย์ ก็คือพวก เอ ไอ นะครับ Natural Language Processing นะครับ ก็คือภาษาธรรมชาติ Blockchain นะครับ Smart Contract Progressive Web App นะครับ ก็คือสามารถทำงานคล้ายๆกับแอปพลิเคชันนะครับ เว็บที่สามารถทำงานได้คล้ายกับแอปพลิเคชันมากขึ้นนะครับ Web Assembly นะครับ Web เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เป็นลักษณะของการทำงานเป็นแบบ Virtual ไหลหรือ Virtual นะครับ เสมือนจริง มาดูการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ และ สามจุดศูนย์ นะครับ เริ่มจากในส่วนของยุคนะครับ ก็ตามปีพศที่มีการพัฒนาแล้วก็มีการปรับปรุงนะครับ คำอธิบายก็เป็นลักษณะของการอ่านเขียนนะครับ รวมถึง execute หรือว่าสามารถ run หรือทำงานได้ด้วยตนเองนะครับ บทบาทของผู้ใช้นะครับ ทั้งในเรื่องของการเป็นผู้รับ ผู้สร้างและเป็นเจ้าของนะครับ เนื้อหาโดยส่วนใหญ่ก็เป็น static dynamic นะครับ personal เอ ไอ driving นะครับ ก็คือมีลักษณะของการขับเคลื่อนด้วยด้วย เอ ไอ หรือมีการขับเคลื่อนโดยผู้ใช้เองนะครับ เทคโนโลยีที่นำมาใช้นะครับ เริ่มตั้งแต่ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซี เอส เอส นะครับ JSON เอ พี ไอ นะครับ เอ ไอ Blockchain Semantic Web นะครับ มาดูประเภทนะครับ และรูปแบบของเว็บไซต์นะครับ ถ้าเราดูจากภาพนะครับ ก็เราสามารถที่จะแบ่งประเภทและรูปแบบการใช้งานนะครับ เป็นลักษณะต่างๆนะครับ มาดูกันในส่วนของการจำแนกตามวัตถุประสงค์นะครับ เริ่มแรกนะครับ เป็นเว็บไซต์สารสนเทศนะครับ Information Website นะครับ โดยมุ่งเน้นการนำเสนอข้อมูลนะครับ ตัวอย่างก็คือเว็บไซต์องค์กรหน่วยงานราชการนะครับ Portal ข่าวหรือว่าพวกประกาศต่างๆนะครับ ส่วนที่สองนะครับ จะเป็นเว็บไซต์เชิงพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือ e-commerce นะครับ รองรับการซื้อขายการให้บริการต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Lazada Shopee Amazon นะครับ อันที่สามครับ เป็นเว็บไซต์ชุมชนหรือสื่อสังคมออนไลน์นะครับ เน้นการสื่อสารและแบ่งปันข้อมูลระหว่างผู้ใช้ด้วยกันนะครับ Facebook Twitter นะครับ การจำแนกตามวัตถุประสงค์นะครับ ต่อนะครับ ในส่วนของอันที่สี่ครับ เป็นลักษณะของเว็บแอปพลิเคชันนะครับ โดยจะทำงานคล้ายๆโปรแกรมบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แต่สามารถใช้งานได้ผ่านเว็บนะครับ สมัยก่อนที่เราเคยใช้ Photoshop นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมตัดตัดต่อหรือตกแต่งนะครับ ที่สามารถใช้บนออนไลน์หรือแพลตฟอร์มที่เป็น Word นะครับ ก็สามารถที่จะเป็น Google Doc ได้นะครับ Trello Canva ในส่วนของการนำเสนอนะครับ ห้า ในส่วนของบล็อกและเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับ ก็จะแสดงเป็นในส่วนของความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ บทความประสบการณ์ที่สามารถเล่าหรือว่าสื่อสารกับผู้ใช้เว็บได้นะครับ ในเรื่องของเว็บเพจบล็อกนะครับ Medium ต่อมาครับ หก ครับ เว็บไซต์การศึกษานะครับ Educational เว็บไซต์นะครับ ก็มุ่งเน้นไปที่การเรียนการสอนนะครับ ทั้งในส่วนของระบบ แอล เอ็ม เอส หรือระบบการเรียนการสอนที่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือ Coursera นะครับ Khan Academy เอส เอ็กซ์ นะครับ มาดูขยายความนะครับ ในส่วนของประเภทเว็บที่เป็น Static Web นะครับ หรือเว็บไซต์แบบคงที่นะครับ ลักษณะทั่วๆไปก็จะมีการใช้นะครับ หรือการเขียนด้วยภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซี เอส เอส JavaScript นะครับ แสดงผลเหมือนกันทุก User นะครับ ไม่มีการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ หรือมีการจำลองหรือทำการ mock up ข้อมูลนะครับ ไว้ภายในเว็บโดยตรงนะครับ ไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ข้อดีของมันก็คือพัฒนาและดูแลง่ายนะครับ โหลดเร็ว มีความปลอดภัย ค่าใช้จ่ายของการเผยแพร่นะครับ หรือ hosting ต่ำนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ต้องแก้ไข เอช ที เอ็ม แอล โดยตรงนะครับ โดยที่ต้องเปลี่ยนเนื้อหาหรือทำการสร้างใหม่ทุกครั้งนะครับ ไม่เหมาะสมกับเว็บไซต์ขนาดใหญ่ หรือว่าไม่มีฟีเจอร์ที่เป็น Dynamic หรือว่าสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เองอัตโนมัตินะครับ เหมาะสำหรับ Landing Page นะครับ Portfolio นะครับ เว็บไซต์องค์กรขนาดเล็ก หรือเว็บไซต์ที่แนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ หรือประชาสัมพันธ์ ต่อมาครับ เมื่อเราดูในเรื่องของเว็บแบบคงที่ไปแล้ว มาดูในส่วนของเว็บแบบ Dynamic Website นะครับ ตัวลักษณะของเนื้อหานะครับของที่สร้างขึ้นนะครับ จะถูกสร้างขึ้นตามผู้ใช้นะครับ มีการ query หรือมีการประมวลผลนะครับ ก่อนที่จะส่งข้อมูลไปยังผู้ใช้นะครับ มีการเชื่อมต่อกับโมเดล Data ต่างๆนะครับ ในที่นี้ก็เช่นฐานข้อมูลนะครับ มีการทำงานในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ก่อนแล้วถึงจะส่งกลับมายัง Client นะครับ ภาษาที่ใช้ส่วนใหญ่ก็มีการปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มมากขึ้น เช่น พี เอช พี Python Node.js นะครับ เหมาะสำหรับการทำ e-commerce นะครับ สังคมออนไลน์ และการจัดการการจัดการเนื้อหานะครับ ซี เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็เว็บแอปต่างๆ ที่เป็นเว็บไซต์ที่ทันสมัยหรือสามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลได้เองนะครับ ข้อดีก็คือเนื้อหาสามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ รองรับฟีเจอร์ที่ซับซ้อนนะครับ ปรับแต่งเนื้อหาตามผู้ใช้นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือมีการพัฒนาที่ซับซ้อนกว่า มีการใช้ทรัพยากรที่เซิร์ฟเวอร์ที่มากขึ้นนะครับ ทุกอย่างจะถูกทำงานในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ประมวลผลแล้วถึงจะส่งคืนกลับไปให้กับผู้ใช้นะครับ มีการดูแลรักษาความปลอดภัยมากขึ้น เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของเนื้อหา หรือทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ ต่อไปครับเป็นหัวข้อเรื่องของ Progressive Web App นะครับ เราจะทำยังไงให้แอปของเราหรือเว็บของเราเนี่ยสามารถทำงานได้เหมือนแอปที่ติดตั้งบนบนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เว็บแอปก็จะทำงานคล้ายๆกับแอปที่เขียนหรือพัฒนาขึ้นเพื่อที่จะฝังตัวในระบบในมือถือหรือในอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ถ้าสามารถทำงานได้ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์นะครับ สามารถติดตั้งไว้บนหน้าจอหลักเพื่อที่สามารถใช้เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องระบุ ยู อาร์ แอล โดยตรงนะครับ คุณสมบัติทั่วๆไปนะครับ ก็เป็น Service Worker Worker นะครับ สามารถทำงานได้แบบออนไลน์ ออฟไลน์นะครับ Web App Manifest นะครับ มีการระบุรายละเอียดนะครับของเว็บที่เรากำลังจะพัฒนานะครับ หรือนำไปใช้ เอช ที ที พี เอส เป็นลักษณะของการเข้ารหัสนะครับ เพื่อป้องกันการเข้าถึงหรือมีการหลอกลวงนะครับ หรือการนำข้อมูลของคนอื่นไปใช้งานนะครับ Responsive Design มีการออกแบบเพื่อรองรับกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มี Push Notification นะครับ มีลักษณะของการแจ้งเตือนต่างๆ ตัวอย่างนะครับของตัว Progressive Web App นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น Twitter Lite นะครับ ก็ Twitter Lite ก็จะมีการใช้ข้อมูลที่น้อยกว่า แล้วก็เร็วกว่าในการใช้งานแบบออฟไลน์นะครับ Pinterest นะครับ เป็นการเพิ่มความมีส่วนร่วมของผู้ใช้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และลดเวลาในการโหลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Starbucks นะครับ เป็นการสั่งเครื่องมือแบบแม้สามารถที่จะออฟไลน์ก็สามารถที่จะสั่งได้นะครับ มีขนาดของข้อมูลหรือแอปนะครับ เล็กลงเมื่อเทียบกับตัวแอปที่ติดตั้งบน iOS นะครับ มาดูโครงสร้างนะครับ สถาปัตยกรรมหรือโครงสร้างของเว็บนะครับ ที่นิยมเขียนนะครับ ในรูปแบบของเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนขององค์ประกอบนะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Front End นะครับ ก็คือ Client Side นะครับ ส่วนที่ผู้ใช้เห็นและโต้ตอบนะครับ ใช้ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript นะครับทำงานในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์ ส่วนที่สองครับเป็น Back End นะครับ หรือ Server Side นะครับ เป็นการจัดการในเรื่องของตรรกะทางธุรกิจนะครับ หรือ Business Logic การประมวลผลนะครับ Processing Database นะครับ การเชื่อมต่อ การใช้ภาษาที่สามารถประประมวลผลได้ในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เช่น พี เอช พี Python Node นะครับ Ruby ส่วนที่สามนะครับที่จำเป็นนะครับ หรือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของการที่เราจะเข้าใช้เว็บไซต์ส่วนใหญ่ก็คือข้อมูลนะครับที่จำเป็นหรือ information ที่จำเป็นในชีวิตนะครับ ก็จะมีการจัดเก็บข้อมูลผ่านเว็บไซต์และมีการเผยแพร่นะครับ ในรูปแบบทั้งประเภท relational นะครับ เอส คิว แอล กับ NoSQL นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของเชิง Object หรือว่ามีการเชื่อมโยงข้อมูลกันเป็นแบบชั้นๆนะครับ ตัวอย่างนะครับของตัว Database ก็เช่น MySQL PostgreSQL นะครับ MongoDB นะครับ ตัว MongoDB ก็จะเป็น NoSQL นะครับ ตัวที่สี่นะครับ องค์ประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ Web Server นะครับ ตัว Web Server นะครับจะทำหน้าที่ให้บริการนะครับ ซึ่งรูปแบบของ Web Server ในปัจจุบันก็จะเป็นลักษณะของการเปิด service หรือมีการใช้งานนะครับ มักจะไม่ค่อยตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเองนะครับ โดยอาจจะใช้บริการหรือรวมศูนย์นะครับ เพื่อที่จะให้สามารถจัดการได้ง่ายนะครับ มีการให้บริการไฟล์ข้อมูลนะครับ เช่นไฟล์รูปภาพไฟล์เสียงไฟล์ต่างๆนะครับ ที่สามารถที่จะเข้าถึงได้ผ่านเว็บนะครับ มีการจัดการโดยการใช้ เอช ที ที พี request นะครับ เมื่อร้องขอไปแล้วก็มีการตอบกลับนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้คุยกันในเรื่องของการทำงานของเว็บเซิร์ฟเวอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวอย่างนะครับที่จะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถทำงานเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ได้ก็คือ Apache ไอ เอส Next มาดูสรุปนะครับในวันนี้ หัวข้อที่เราเรียนกันก็คือในเรื่องของเว็บนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเว็บนะครับจะถูกเขียนขึ้น และถูกใช้งานโดยใช้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล เป็นหลักนะครับ หรือมีการแปลงให้อยู่ในรูปแบบของภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เพื่อให้เว็บเบราว์เซอร์สามารถที่จะแสดงผลได้ตามที่กำหนดไว้ตามมาตรฐานนะครับ ผู้ที่ประดิษฐ์นะครับ ก็คือทีม Berners-Lee นะครับ ถูกผลิตขึ้นถูก สร้างขึ้นนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ที่เซิร์นสวิตเซอร์แลนด์นะครับ วิวัฒนาการนะครับแบ่งออกเป็น สาม ยุคนะครับ ยุคแรกก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ Read Only นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับเป็น Read Write แล้วก็ยุคที่สามนะครับเป็น Decentralized ก็คือมีการกระจายให้กับผู้ใช้ร่วมกันสร้างคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ประเภทของเว็บไซต์นะครับ ก็มีทั้งในส่วนของ information informational นะครับ ในส่วนของสารสนเทศ มีการทำ e-commerce นะครับ โซเชียลมีเดีย เว็บแอปนะครับ โครงสร้างส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเป็น Front End Back End Database แล้วก็ Web Server นะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมอาจารย์สมเกียรติก็ขอจบในส่วนของการนำเสนอนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามนะครับ หรือคำถามส่วนใหญ่นะครับ ที่มีการเขียนเว็บนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ก็สามารถติดต่อผ่านอีเมลได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ